โอ้ พี่ใหญ่ของเรามี5ขาแล้วครับ โอ้โห อี ดูครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วพลายศักใบค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
วันนี้เราพามาดู อาการของพี่ใหญ่นะคะ ยังเป็นยังไงคะพี่ควาน
ตกมันครับ
ตกมัน ก็บรรยากาศยามเย็นนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราจะหามุมถ่ายนะคะ กลัวแกจะระแวงนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วง ตกมันหนักมากเลยนะคะ ไม่ได้อัปเดตมาหลายวันแล้ว ตกมันมานานกี่วันแล้วคะพี่ควาน
2 เดือนแล้วครับ
2 เดือน
2 เดือน
อ๋อ
ประมาณตั้งแต่ธันวาหรือเปล่า ต้องถามพ่อนู่น
ใช่ค่ะ ธันวาค่ะใช่ใช่
อีกเดือนละพ่อ
โอ้2 เดือนกว่าแล้วนะคะนี่
จูไหมจูว่านี่ก็หรอ
คุณพ่อเป็นคนดูแลนะคะ ตอนนี้ออกอะไรคะพี่ควาน ออกขมับ
ออกลึง <laughs> ออกลึงแล้วครับ
ออกลึง ออกลึงคือ ออกตรงอวัยวะของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับเห็นขาวๆไหม
อ๋อ เดี๋ยวเราซูมให้ดูนะคะ ไหน ก็แต่ FC สักไป
อาทิ จะดู
อ๋อ นี่นะคะ นี่แกะออกลึงนะคะ ที่ หว่างขาทั้งสองข้างนะคะ นี่
ก็สายตาของเขาก็ จะดู เล็งๆหน่อยครับเกร็งๆ
เขาเห็นเรามาถ่าย เขาเห็นเรามาถ่ายเขาก็มองมาที่เรานะคะ อาการวันนี้นะคะ ยังตกมัน หนักนะคะ ตอนนี้
ตกมันหนักอยู่ครับ
แล้วขมับยังออกไหมคะพี่ควาน
ออกแล้วครับนั่น
ขมับก็ยังออกนะคะ นี่ดู
ซูมดูอ่ะเห็นแฉะๆเหลืองๆไหมนั่น
ที่เป็น
ครับ แฉะๆออก
ตรงข้างแก้มนะคะ นี่ ดูไหลย้อยมาถึงโคนงาแล้วนะคะ นี่มีรอยน้ำนะคะ นี่ เป็นน้ำมันช้างตกมัน แล้วก็ตอนนี้ถือว่าตกมันหนักนะคะ
หนักระแวงนิดนึงครับ
ระแวงนะคะ
เข้าได้แต่คุณพ่อครับ
คุณพ่อเข้าได้นะคะ เป็นควานประจำเข้าได้
ของผมนี่
ควานหมายเข้าได้ไหม
เข้าได้ก็อย่างนั้นเลยครับ
เข้าแบบระวังระวังนะคะ ยังกินอาหารได้ปกติเนาะ
ได้
นี่นะคะ เวลาเข้าก็เข้าสองคนอย่างนี้นะคะ ช่วยกัน เก็บกวาดที่หลับที่นอนนะคะ ให้พี่ใหญ่ของเรานะคะ ตกมันมา2 เดือนกว่าๆแล้ว ยังกินอาหารได้นะคะนี่ กินหญ้ากินสับปะรดได้
เลย
แต่ก็จะกินเหลือๆหน่อยนะคะ เป็นช้างที่มีงาที่ยาว สุดๆนะคะ อีกเชือกหนึ่งนะคะ ใน จังหวัดสุรินทร์ของเรา ก็สองพ่อลูกนะคะ ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันนะคะ
คุยกันเรื่องตัวยูครับ
อะไรคะ
ตัวยูอันหนึ่งเล็ก
อ๋อ ตัวยู
มันเล็กอันนึงครับ
กลัวเขาจะเล่นโซ่นะคะ
ก็จะคิดว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
เราจะแก้ปัญหากันยังไงคะ
ก็ปล่อยไปก่อนแล้วครับ ก็ต้องดูไปก่อนเพราะเขาไม่ค่อยเล่นโซ่เท่าไหร่ครับ
โอ้ นี่คือ บางเชือกนะคะ เขาจะเล่นโซ่ ขาเขาจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กดึงโซ่ไปไปมาๆนะคะ ส่วนช้างเชือกนี้ ถือว่านิ่งมากนะคะ ตกมันแต่นิ่งมาก ไม่เล่นโซ่เลยนะคะ
ก็จะ หาวิธี
แต่ว่า เราก็ต้องประมาทไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาตกมัน
ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละครับไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าเขาไม่ ค่อยดื้อเท่าไหร่
อ๋อ
ก็เขาก็อยู่ส่วนตัวของเขาครับ
อย่าไปยุ่งกับเขามากเนาะ
ใช่ครับ ก็ไม่มีใครเข้าไปใกล้เขาอยู่แล้วครับ เข้าแต่คุณพ่อ
ดูงานะคะ อยากขัดงาให้จังเลย งายาวมากเลยนะคะ หายตกมันไวๆนะ พี่ศักใบหายตกมันไวๆเด้อ จะได้เดินออกกำลังกายเดินโชว์หล่อให้ FC ได้รับชมนะคะ พอเก็บกวาดมูลได้นะคะนี่ ปกติคุณพ่อเก็บนะคะ ก็ควานหมายก็มาช่วย เก็บยังกินน้ำกินอาหารได้ปกติค่ะ วันนี้เอา พี่พายสักใบมาฝากว่า เป็นยังไงอาการเป็นยังไงก็ยังตกมันอยู่นะคะทุกท่าน
ก็ ประมาณ3 เดือนแหละครับดูแล้ว
ประมาณ3 เดือนนะคะพี่ควานบอก
เพราะว่าดูเนื้อตัวของแกนี่จะค่อนข้างที่จะ
วันนี้ก็อากาศเย็นๆนะคะ
เขาเรียกว่าอบอวบครับ
อวบๆนะคะ
อบอวบตึงๆครับ
ขอให้หายไวๆนะคะ จะได้ไม่ ปวดหัว ได้กลับมาเป็นปกติไวๆ
ลึงแน่ล็อกกันครับ ตอนเช้าๆครับลืมเขาจะออกแรง
อ๋อ ลึงเขาจะออกตอนเช้าๆ
สายๆประมาณสายๆ
อ๋อ
ร้อนๆหน่อยสายๆร้อนๆหน่อย
ปกติลึงจะ ออกตอนเช้าๆนะคะ พี่ควานบอก ให้ดูงากันใกล้ๆนะคะ ถือว่างาใหญ่มากนะคะ ยาวมาก งาไขว้กันแล้วนะคะ
มองหน้าผมคิดครับ
น้องกำแพงก็เต้นอยู่ข้างหลังนู้นนะคะ
ครับผม
อยู่ในโรงผูกช้างที่เดียวกัน ก็อยากให้พี่ศักใบหายไวๆแหละ จะได้เดินหน่อย อยู่ในหลักนานแล้ว
แล้วว่าถ้ายังฮอกกันดีอยู่ ไอ้บอกว่าเธอเหาะเสีย เออ ไงทีเดียว
ท่านใดที่แวะมาเที่ยวนะคะ หมู่บ้านช้าง จังหวัดสุรินทร์มีโอกาสก็ แวะมาหา ครอบครัวกวยเจียงเราได้นะคะ นี่มาหาพี่ใหญ่ศักใบ หาน้องคำแพงได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อพลายหายไวๆเด้อ
ครับผม ก็ขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อย
วันนี้ได้หญ้าอ่อนๆมาให้ทานนะคะ
แต่เขากินเขาจะกินแต่เลือกอยู่นะครับแต่ว่ากลางคืนก็กินหมดเลย
เขาเก็บส่วนที่เหลือๆ
ใช่ เก็บส่วนที่เหลือกินกลางคืนหมดเลย
ให้น้องคำแพงด้วยนะคะ ให้พี่ใหญ่ศักใบด้วย ถือว่ายังกินอาหารดีใช่ไหมคะแบบนี้
ดีอยู่ครับ
ตกมันแต่ยังกินอาหารดีปกตินะคะ
ถ้าได้กินอ้อยนี่จะออกดีนะครับออกแรงด้วย ถ้าได้กินอ้อยนี่จะออกแรงครับ
แต่อ้อยเราไม่ค่อยมีไงคะพี่ควาน
ก็ต้องซื้อแหละครับ
เพราะเดี๋ยวนี้ช้างตกงานก็มาอยู่บ้านกันเยอะนะคะ
ครับผม
ก็
ก็หาอ้อยยากครับ
อาหารไม่ค่อยพอเพียงนะคะ
ก็ต้องหา เขาเรียกว่ามันทุนทรัพย์มีน้อยเนาะบางคน ผมก็สงสารช้างตกงานเหมือนกันนะครับ
ใช่นะคะ เป็นปีแล้วนะคะ
ครับผม
เนี่ยคุณพ่อเข้าได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ถ้าผมเข้านี่ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ
ถ้าปฏิกิริยาคุณพ่อเข้าเขาก็ปกตินะคะ เพราะว่า อยู่ด้วยกันประจำ นี่นะคะ เก็บกวาดมูลได้ปกติ ถ้าคนอื่นไม่ได้นะคะ เข้าได้เฉพาะควานประจำเท่านั้น ส่วนมากช้างพลายนี่จะเชื่อฟังควานเท่านั้นนะคะ เวลาตกมัน ก็ต้องระมัดระวังเอาด้วยนะคะ ตกมันมาเกือบจะ3 เดือนแล้ว
มีมองผมอย่างเดียว
ตอนนี้ก็ออกทั้งขมับออกทั้งลึงแล้วนะคะ ถือว่าตกมันหนักมากเลย ขอให้ พี่ใหญ่นี่หายไวๆ
เริ่มมีกลิ่นเหมือนกันนะครับ
เรียกว่ากลิ่นอะไรคะ
กลิ่นน้ำมันเหม็น
กลิ่นน้ำมัน
ใช่ครับ
อ๋อ
เริ่มมีกลิ่น
ถ้าตกหนักๆเขาจะเริ่มมีกลิ่นนะคะ
ใช่ครับตกหนัก
เขาเรียกว่าน้ำมันช้างตกมัน
ครับ
น้ำมันแดง
ใช่ครับมันเหม็นคิ้ว
มันจะคิ้วๆนะคะ พี่ควานบอกจะเริ่มจะมีกลิ่นแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เอา อาการอัปเดตของพี่ใหญ่ศักใบมาฝากว่า เป็นอยู่ยังไงนะคะ
ดู
ดูเขาโยกโยกตามเรานะคะ เราถ่ายด้านนี้แกก็เหล่ตามมองมาด้านนี้นะคะ
แอบมองเธออยู่
แต่มองเธออยู่นะจ๊ะ
<laughs>
ก็เป็นกำลังใจให้พ่อพลายศักใบหายจากอาการตกมันไวๆนะคะ
ครับผม
ก็ถ้าชอบคลิปนี้
ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผม
ค่ะเป็นกำลังใจให้กับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วพลายศักใบ
กวยอาเจียง
วิถีชีวิตคนกับช้าง ที่พึ่งพาและผูกพันกันมายาวนานสำหรับคลิปนี้
ที่พึ่งพาและผูกพัน
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ